ครับมาถึงหมวดสุดท้ายครับเรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจครับเราก็จะเข้าไปเจาะลึกนะครับจุดเสี่ยงต่างๆของเศรษฐกิจบรูไนกันครับ ความเสี่ยงแรกก็ไปดูเรื่องเงินเฟ้อนะครับหรือว่าพูดให้ดูดีก็จะแปลว่าเสถียรภาพด้านราคาครับนะของบรูไนก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อนี่ต่ำโดยตลอดครับแล้วก็ถูกคาดว่าจะยังคงมีระดับที่ต่ำต่อไปนะครับลองไปดูครับอัตราเงินเฟ้อของบรูไนนะครับ เอ่อต่ำมาโดยตลอดนะครับแล้วก็บางช่วงเนี่ยติดลบด้วยนะครับถือว่าเป็นเงินฝืดนะฮะ เงินฝืดก็ไม่ดีนะครับแต่ว่าอันนี้เกิดขึ้นนานมาแล้วนะครับ ล่าสุดก็ อยู่ที่ราวๆ ศูนย์ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ สำหรับการคาดการณ์เงินเฟ้อของบรูไนในปีนี้นะครับโดย ไอ เอ็ม เอฟ ก็คาดไว้นะครับว่าบรูไนจะเงินเฟ้อ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับ ก็ถือว่า ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ไทยเรานี่อยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิงคโปร์ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเงินเฟ้อที่สูงขึ้นมาจากบรูไนนะครับบรูไนนี่ต่ำที่สุดเลยแหละครับต่ำกว่าทาง เศรษฐกิจในยุโรปหรือว่ายังในสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเฟ้อสบายใจได้ครับ ในส่วนของภาคธนาคารของบรูไนนี่ก็เสถียรภาพมั่นคงนะครับ ไม่ว่าจะดูเรื่องของทุนหรือว่าหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยก็ดีไปหมดนะครับไปดูกันนะครับที่ สัดส่วนทุนนะฮะของธนาคารในบรูไนนี่นะครับก็อยู่ที่ราวๆ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ แต่ว่า เอ็น พี แอล เขาน้อยครับนะฮะก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยๆเองนะครับนั่นก็ยัง เหลือเฟือนะครับเหลือเฟือทีเดียวนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับ ก็สัดส่วน เงินทุนของภาคธนาคารอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ต่อสินทรัพย์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับสูงกว่าในสิงคโปร์ด้วยนะครับสูงกว่าในยุโรปนะครับแล้วก็สูงกว่าในญี่ปุ่นด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์คล้ายๆกับในอาเซียนทั่วไปนะครับที่ ภาคธนาคารเนี่ยมีมีสัดส่วนมีเงินทุนค่อนข้างสูงครับ เรื่องของฐานะทางการคลังอันนี้ก็ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเป็นจุดแข็งมากๆเลยของบรูไนนะครับดุลงบประมาณของบรูไนนี่ เป็นบวกเยอะมากๆนะครับโอ้โห เนี่ยนะฮะยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะครับอันนี้ก็แน่นอนเลยครับมาจากรายได้สัมปทานน้ำมันนะครับหรือว่าการผลิตปิโตรเลียมนั่นเองนะครับ การคาดการณ์อันนี้เขาไม่ได้คาดการณ์บรูไนไว้นะครับ เราก็จะไม่มีตัวเลขนะครับสำหรับปี สองพันสิบสี่ นี้นะครับ แต่ก็มั่นใจได้นะครับว่าเป็นบวกแน่นอนนะครับ เพราะว่า ดูย้อนหลังกลับไปก็ บวกเยอะมาโดยตลอดนะครับ บวกเยอะนะฮะเมื่อเทียบกับเป็นเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะครับ แล้วก็ในส่วนของหนี้สาธารณะเนี่ยน้อยมากครับของบรูไนแทบจะไม่มีนะฮะ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี น้อยมากๆครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นหนี้ที่ไม่ใช่เอามาโปะการขาดดุลงบประมาณด้วยซ้ำ ไม่ขาดดุลนะฮะ เกินดุลโดยตลอดเลยนะครับ จุดนี้ก็ของบรูไนก็ไม่มีปัญหาอีกเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของเสถียรภาพด้านเงินตราต่างประเทศของบรูไนก็ดีมากเช่นเดียวกันนะครับ ดุลบัญชีเดินสะพัดก็เกินดุลเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็หนี้ต่างประเทศเขาก็ไม่มีครับ ไปดูตัวเลขดุลบัญชีเดินสะพัดนะก็บวกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็การคาดการณ์ไปในอนาคตก็คิดว่าน่าจะ เพิ่มขึ้นอีกนะครับ เกินดุลเพิ่มขึ้นอีกครับ อันนี้จะเป็นการคาดการณ์ของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ตั้งแต่หลังปี สองพันสิบสาม นะจนถึง สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็ในส่วนของหนี้ต่างประเทศเนี่ยบรูไนไม่มีเลยครับ ไม่มีหนี้ต่างประเทศนะครับ ก็ ร่ำรวยจากน้ำมันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูดีนี้ก็เพราะน้ำมันนะครับนั่นก็ เรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนี่ สบายใจได้ครับ แต่ตราบใดที่ยังมีน้ำมัน ให้ส่งออกอยู่นะครับ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนครับ เนื่องจากว่าเสถียรภาพทางเศรษฐกิจดีนะครับ เงินก็ค่อนข้างที่จะแข็งครับ แล้วก็ ทรงตัวได้นะครับ เมื่อเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ใครที่ต้องไปทำมาค้าขายนะครับ ต้องไปถือเงิน บรูไนดอลลาร์ไว้เนี่ยก็สบายใจได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าวันดีคืนดีมันจะลดลงลดค่าลงเยอะแยะเนี่ยไม่มีนะครับ โอกาสเกิดได้ค่อนข้างต่ำทีเดียวนะครับ ครับในหมวดนี้เราก็ดูกันไปด้วยความรวดเร็วครับ จน ทุกสไลด์แล้วนะครับ ก็มาทำความสรุปกันอีกสักครั้งนะครับ เรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยของบรูไนเนี่ยนะครับ ถ้าใครยังจำได้ใน คะแนนที่ เขาวัดกันนะฮะ เรื่องของความสามารถในการแข่งขันเนี่ยมันมีปัจจัยปัจจัยหนึ่งซึ่งชื่อว่าเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ปัจจัยนั้นนะของบรูไนนี่บรูไนได้คะแนนเต็มนะฮะ เต็มเจ็ดเลยนะครับ ถ้าใครยังจำได้นะครับ ก็ พอเรามาดูแล้วก็ไม่น่าแปลกใจนะว่าทำไมบรูไนได้ถึงเจ็ดนะฮะ เพราะว่า ดูแล้วมั่นคงไปทุกทุกๆจุดเลยนะครับ เรียกว่าเสี่ยง เสี่ยงภัยเสี่ยงต่อโลกทางเศรษฐกิจนี่น้อยมากครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ ก็ต่ำมากนะครับ เรื่องของระบบธนาคารก็เข้มแข็งนะครับ เรื่องของฐานะทางการคลังก็มั่นคงครับ แล้วก็รายได้ก็เยอะนะฮะ รัฐบาลนี้ได้จากการสัมปทานการผลิตปิโตรเลียมนี่เยอะมากนะครับ เรื่องของเงินตราต่างประเทศเนื่องจากว่าส่งออกน้ำมันเป็นประจำเนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับว่า มีรายได้เป็นเงินตราต่างประเทศเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ หนี้ต่างประเทศก็ไม่มีนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ แข็งค่านะครับ คือเป็นเงินที่สกุลที่แข็งนะครับ ไม่ อยู่ดีคือดีคือดีไม่มีที่จะ ลดค่าลงมาอย่างรวดเร็วเนี่ยอันนี้โอกาสเกิดขึ้นต่ำมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของบรูไนก็ถือว่าเป็นจุดแข็งมากๆของ เศรษฐกิจนี้เลยนะครับ